ไม่ขึ้นเลยวะ ไม่นี่ เปล่านี่อยู่
ค่ะ เสียงยังไม่มาไม่มีใครสวัสดี
หลายคนแชร์ก่อนแชร์ก่อนค่ะ แชร์ก่อนนะ เยอะ เข้าแล้ว30คนดู โอเคค่ะ ก็
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ NK มหาชัยนะคะคุ้มครบจบที่เดียวมาไลฟ์สด รถกระบะตระกูลISUZUนะจ๊ะทั้งแคปและ4ประตูค่ะ เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นกันก่อนโปรโมชั่นนะคะจอง0 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดโควิดแจกด้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือว่า ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์ที่เดียวในมหาชัย แล้วก็เลือกโปรอะไรนะแอน
โปรนะคะโปรมีโปรขับฟรี6 เดือนด้วยค่ะ
โปรขับฟรี6 เดือนหรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คันแรกนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมีดาราหน้ากล้องเด็กๆมานิดนึง วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์ตัวแรกกันก่อนจาก ISUZU แคปปี 2010 ตัวนี้นะคะฮิตตลอดกาล
ใช่ค่ะ2010
ฮิตตลอดกาลของตระกูลISUZUเป็น D-Max SLX ปี 2010 นะคะเครื่องยนต์ 2005 เดี๋ยวเรามาดูสีรอบคันตัวนี้เรียกสีอะไรนะพี่กุ๊ก
บอล
บอลสีบอลบอลทองเอ้ย
บอลทอง บอลทอง
บอลทองเหลือบไข่สีไข่
สีไข่ไก่เหรอ
สีไข่
สีเปลือกไข่
ภาษาเซลล์จะเรียกว่าสีไข่ เดี๋ยวเรามาดูรอบนอกนะคะพร้อมแม็กซี่ แม็กอะไรวะ
สีE37
E37 นะคะ
สี บอลเงิน
สีบอลเงินนะจ๊ะตัวนี้ ซื้อรถจาก NK ไปนะคะเราไม่ต้องกังวลเรื่องความซิ่งความสวย มีให้ทุกคันเลยแทบจะทุกคัน แทบจะทุกคันสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาว
ฟรีดาวใช่ค่ะ
จะพนักงานบริษัทจะอาชีพอิสระก็แล้วแต่ขอแค่คุณประวัติดีฟรีดาวได้ ผ่อนกันแค่อยู่ที่
6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท 72 งวดจ้า
ติดบูโรออกได้ไหมคะ
ติดบูโรออกได้ไหม
ติดปูโรแนะนำหาคนซื้อคนอื่นนะจ๊ะแล้วลูกค้าค้ำแทนนะจ๊ะ สงสัยอะไรสอบถามพวกเรามาได้เรายินดีตอบ
เริ่มต้นอายุเท่าไหร่คะถึงซื้อได้
20ค่ะอายุงานต้องถ้า20ขออายุงาน1 ปีแล้วกันแล้วก็ขอ
ขอผู้ปกครอง
บิดามารดา
ได้ผู้ร่วม
ผู้ร่วม1 คนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ Super Platinum
ได้ยินเสียงพี่เหรอไม่ได้ยินไม่ได้ยินแล้วหรอวะ
สีแบบว่าสีตัวนี้เนาะ แม็กอันนี้บอกก่อนถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่แม็กอันนี้มันขาวดูสว่างไป เปลี่ยนได้ไหมพี่กุ้งเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
NK จัดให้นะจ๊ะ เปลี่ยนได้ NK จัดให้จ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำรถทั้งหมด4 คันและเราก็จะพูดถึงยอดจัด แล้วก็เรื่องเงินดาวน์สำหรับลูกค้าท่านสงสัยว่ารถคันนี้มันจะดาวเท่าไหร่วะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะบอกกันเงื่อนไขเป็นยังไง ดูแม็กก่อนนะ ให้ดูว่าแม็กเราสวยนะจ๊ะ เปิดภายในไหมเราดูภายในกันต่อจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นยอดจัด เน้นยอดจัด และเน้นผ่อน มันไม่มีนี่นะ
อะไรอ่ะ เอาบี พี่กุ้งพี่กุ้งอย่างเงียบสิ
พี่กุ้งพูดหน่อย
เหรอ ขึ้นเลยมาพร้อมพวงมาลัยแสงซิ่ง
มาพร้อมพวงมาลัยแต่งซิ่งสำหรับเครื่อง 2005 ดีเซลคันนี้นะจ๊ะเครื่องเดิมแต่งแค่แม็กแค่นั้น
ได้ไปพวงมาลัยซิ่งแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยใส่แว่นใส่แว่นจ้า ใส่แว่นนะจ๊ะใครอยากได้แบบนี้นะจ๊ะมาได้เลยจ้ะที่ NK พรุ่งนี้เปิดนะจ๊ะวันอาทิตย์
อายุ18ซื้อได้ไหม
ยังไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องขอโทษด้วยนะคะ อยากให้ได้เหมือนกัน แต่เงื่อนไขธนาคารมันจะไม่ได้จ้ะ เอาที่แบบเราจะไม่ขายฝันลูกค้าเอาที่เป็นไปได้เนาะ ขายเราจะไม่ขายฝันลูกค้าเราจะให้ไปเราจะคุยกับลูกค้าที่แบบ มันไปได้แน่นอนจะไม่หลอกเราจะไม่หลอกลวงหรือหลอกล่อให้มาที่เต็นท์
ตอนนี้เดี๋ยวมีฝาครอบเครื่องให้นะคะ มันเปลือยให้เห็นสภาพห้องเครื่องสดๆ ได้ยินเสียงพี่โอไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินแล้ว
คุณกุ้งกริ้งคุณกุ้งกิ้งมณีโชติถามว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะจากบริษัทรับเงินสดขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแทนนะคะคุณกุ้งกิ้งค่ะสอบถามข้อมูลเอกสารได้ในแชทแอดมินนะจ๊ะ
คุยกับเจบีด้วย
ตัวนี้ ISUZU ปีอะไรคะ
ปี 2010 ค่ะ
ปี 2010 จ้า
ค่ะปี 2010 นะคะ เป็นสีบอลทองนะคะ ปี 2010 สีบอลทองแคปนะคะ ราคานะคะ
49,000 บาทค่ะ
349,000 บาทนะคะ ผ่อนกันในราคา 6,000 กว่าบาทเท่านั้นที่สำคัญทำฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ค่ะ ทำฟรีดาวน์แล้วสามารถทำลูกค้าท่านใดได้ฟรีดาวน์นะจ๊ะสามารถทำโปรเลือกขับ6
นะคะ
ปี6 ปีได้เอ้ย6 ปี
ขับฟรีครึ่งปี
<laughs> คือกูอยากแจกโปรโมชั่นลูกค้ามาก6 ปีนี่ไม่ต้องผ่อนเลยมึง
ขับฟรีครึ่งปีได้เลย
โอเค
นะหรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้
ขับฟรีครึ่งปีนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดได้ยินบีพูดแล้วบอกว่า นั่นเจอคนนั้นบอกว่าผ่อนได้6 ปี ผ่อน6 ปีนะจ๊ะช่วยผ่อนครึ่งปีจ้ะ
คุณสมคิด Civic FD มีค่ะ ตาหวาน4ประตูมีค่ะ ดาวเท่าไหร่ขอดูเอกสารนะคะ
คุณยอดบอกสวยงามมากร้านนี้ขอบพระคุณจ้า
สีบอลทองนะคะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าชมคันต่อไปกันเลยดีกว่าเป็น ISUZU 4ประตูนะคะ ตัวเตี้ย4ประตูสีบอลเงิน
จ้า
นะคะ ปี 2009 ปี
9
2009 นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมแม็กซิ่งไปเลยนะคะโหลดเตี้ยลงแม็กให้เรียบร้อยและที่สำคัญเป็น4ประตูหายากด้วยนะคะ ตัวเตี้ย4ประตู นะคะ กับ ISUZU ปี 2009 นะคะ ราคา 300,000 กลางๆเท่านั้นนะคะ
ไม่แพงไม่แพง ตัวนี้ใส่ยางหนาด้วยค่ะพี่กุ้ง ยางหนาล้อใหญ่นะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นตัวแพลตินัมนะคะ Isuzu D-Max นะคะ4ประตูตัวเตี้ยปี 2009 นะคะ ราคา 300,000 กลางๆเท่านั้นนะคะ ผ่อนกันในถ้าลูกค้ามีเครดิตอย่างเงี้ยมีประวัติการผ่อนมาก่อนก็ผ่อนอยู่ในราคา 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองต่อ 72 เดือนนะคะ มาพร้อมเบาะหนังกันไปเลยตัว SLX นะคะ เดิมๆหมดทั้งคันเลยจ้ะภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นเบาะหนังสี ครีม
เบาะหนังสีไข่ไก่น้ำตาลอ่อน
สีไข่ไก่ ภายในสี
น้ำตาลอ่อน
น้ำตาลอ่อนนะคะ สีไข่ไก่
ริมฝาประตู ตัวนี้พวงมาลัย
ตัวนี้พวงมาลัยเดิมๆค่ะ
เดิมแต่คันเกียร์หัวเกียร์เป็นซิ่ง
โหลดเตี้ยลงแม็กเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลย คันนี้บอกเลยว่า0 บาทจริงๆนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าสี่ประตูรุ่นนี้นะคะไม่ค่อยมีมานานแล้วเนาะ
ไม่มีมานานมาก
แล้วก็มีลูกค้าถามหาเยอะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูไลฟ์สดวันนี้เนาะชอบถูกใจเข้ามาดูรถจริงได้เครื่องเดิมสวยด้วย
มีเคหรือไม่มีเครดิตบอกเลยฟรีดาว
คือแบ บทุกอย่างมันเลี่ยมมากอะ
ฟรีดาวคือจบออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ไม่มีเครดิตก็0 บาทนะคะ มีเครดิตก็0
จ้ะ
บาทนะคะ
ใช
อันนี้จัดให้เต็มๆไปเลยนะคะ
่ ใช่จ้ะ
ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยผ่อนกัน ในราคา
คือแบบ
6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆ ประมาณนี้
7,000 โน่นใช่ค่ะแล้วแต่ธนาคารว่าจะให้ผ่อนได้ต้องดูอาชีพลูกค้าด้วยจ้ะ
คุ้มนะคะใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะคะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับ ISUZU นะคะสีบรอนซ์เงินปี 2009
ตัวนี้รถปี 09 ให้คุณดูว่ารถปี 09 เครื่องแบบเครื่องมันดีมากเลยอะเครื่องมันเรียบร้อยอะพี่กุ้งดูดิต้องเรียกว่าเครื่องเรียบร้อย
เครื่องเรียบร้อยเครื่องสะอาดสะอ้านนะไม่มีเยิน
เครื่องเรียบร้อยแบบ ไอ้ที่แกะแผ่นอะไรนะกันความร้อน
แผ่นกันความร้อนนะคะภายในยังไม่มีเยินไม่เยินเลย
คือเซลล์ส่วนตัวแล้วเซลล์ จะไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องแต่ว่าถ้าถามว่ายอดจัดไฟน้องไฟแนนซ์คุยได้ เรียกตามความเข้าใจคือเครื่องเรียบร้อย
เอาช่างมาดูได้ค่ะถ้าไม่มั่นใจในรถ NK มหาชัยนะคะสามารถเอาช่างที่ดูรถเป็นนะคะมาดูได้นะคะเพราะว่ารถเราไม่มีย้อมแมวขายอย่างแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ
เข้ามาได้ มาเทสอะไรกันได้เลยจ้ะมาดูเครื่องได้นะจ๊ะยินด
เรามาเทสเครื่องมาดูรถกันก่อนได้นะคะ
ี มาดูก่อนถูกใจค่อยจองค่อยซื้อ
ถูกใจค่อยทำเรื่องค่อยว่ากันนะ
ง่ายมาก NK ง่ายมาก
ง่ายมาก นะคะ
ถูกใจค่อยซื้อ
กับ ISUZU 4 ประตูตัวเตี้ยหายากเวอร์นะปี 09 นะคะผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็น ISUZU สีเขียวเป็น All New 4 ประตูตัวเตี้ย
ตัวนี้ปี 2015 ค่ะ
2015 นะคะตัวนี้
1 2.5 ป่ะช่วง 2005
เครื่อง2,500ค่ะคันนี้
มาพร้อมแม็กซิ่งกันไปเลยนะคะรถเตี้ยลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พูดเรียบร้อยมาก พูดจาฉะฉาน
ตัวนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งโครเมียมแล้วนะคะที่จับประตูตรงนี้เป็นตัวโครเมียมนะคะ กันรอยมือนิ้วเล็บถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปโดนสีรถนะคะ มาพร้อมแม็กซิ่งกันไปเลยนะคะ
แม็กเวล
กับ ISUZU นะคะ All New ปี 2015 สี เทาเขียวนะคะ สีเทาเขียว4ประตูตัวเตี้ยนะ
บอก
ยืมไปซิ่งก่อนนะพี่บีดับบีพี่โก้อ๋อ
ว่า
มาเลยอ๋อพี่แมน พี่แมนเอาอ๋อของพี่แมนก็ใช้ย่อยอะรถซิ่งอะรถอย่างเท่อะ สี่ประตูISUZUเหมือนกันอย่างเท่ของพี่แมนนะภายในเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะสีเปลือกไข่ไก่นั่นเองเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ในราคา 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะที่สำคัญทำเรื่องฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ไหม
ได้
อ๋อฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระนะคะรบกวนบอกเลยนะตรงนี้เลยถ้าเป็นอาชีพอิสระค้าขายนะคะรบกวนเตรียมเงินสัก10,000 20,000นะคะเพื่อไว้ใช้เป็นเงินดาวน์สักนิดนึงนะคะเพื่อที่ไฟแนนซ์อาจจะปรับยอดลงนิดนึงนะคะอาจจะได้ไม่เต็มสักเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวเราดูส่วนลดกันให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมา ดูภายในของมันนะคะคือดีมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูห้องเครื่องกัน
อ่ะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันหน่อย ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ รถของเรานะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะพลิกคว่ำจมน้ำมาไม่มีอย่างแน่นอนนะคะสภาพเครื่องดูใหม่กิ๊บใหม่เอี่ยมมากเลย นะคะ ที่สำคัญทำเรื่องฟรีดาวน์ได้ผ่อนกันในราคาแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
ไม่ต้องไปง้อป้ายแดงนะคะเนี่ยบอกก่อนเลย ป้ายแดงราคาแรงมาก
ป้ายแดงราคาแรงอยู่นะตัวเนี้ย
ของเราอันนี้คือน้องป้ายแดงพูดง่ายๆเลยน้องป้ายแดงค่ะราคาถูกกว่ากันครึ่ง
ราคาถูกกว่ากันครึ่งๆอย่างที่บีบอกไป
ถ้าประวัติดีก็สามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้เนาะเรามีจัดให้อยากได้กี่ปีก็ว่ากันไป
ดอกเบี้ย2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะ
มันก็จะผ่อนถูกลงจาก 8,000 กว่าบาทใช่ไหมพี่กุ้ง
ใช่ค่ะ
อาจจะเหลือแค่ 8,000 ต้น 8,000 ปลายหรือ 8,000 ต้นอะไรอย่างเงี้ยลดได้เยอะ
ใช่ นะ ดอกเบี้ย2 บาทกว่านะคะถูกพอๆกับป้ายแดงนั่นแหละนะที่สำคัญเราผ่อนกันแค่72 เดือนเท่านั้นเองนะคะแล้วทำเรื่องฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะได้รถปี15ไปใช้งานรถ5 ปีเท่านั้นเองนะคะถือว่ายังไม่ใช่รถเก่าเลยนะคะใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะนะ อ่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยจ้ะกับ Isuzu All New เหมือนกันแต่เป็นสีขาวอวบตัว L นะคะ
คันนี้เครื่อง 1.9 นะคะ
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะ เครื่อง 1.9 นะคะ มาฟอปตัวนี้ไฟลูกแก้วแล้วนะคะเขาเรียกไฟลูกแก้ว มาพร้อมแม็กซิ่งกันไปเลยนะคะโหลดเตี้ยลงแม็กให้เรียบร้อยตัวนี้เป็น Isuzu นะคะเป็นตัว L นะคะก็คือตัวรองท็อปนั่นเองนะคะไม่ใช่ตัว S นะคะระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สีขาวอวบค่ะปี 2017 1.9 นะคะ
อันนี้ก็น้องป้ายแดงอีกเช่นกัน
ตัวนี้ฟรีดาวได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
ตัวนี้ทำเรื่องฟรีดาวได้เลยนะคะ
ประวัติดีค่ะเรากู้จัดให้ได้เต็มนะคะขอแค่ประวัติดีนะจ๊ะแล้วก็รายได้พอกับค่างวดเนาะ
จ้ะตัวนี้ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะคะบางท่านถามว่าซื้อคนเดียวอ่ะต้องรายได้ที่เท่าไหร่นะคะซื้อคนเดียวบอกเลยว่าถ้าเป็นคันนี้ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปนะคะสามารถทำเรื่องซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ทำฟรีดาวได้เลยผ่อน 8,000 กว่าบาทนะคะ
ลูกค้าถามว่าทำไมไม่บอกราคาสด
inbox สอบถามได้จ้าถ้ามีการตกหล่นเรื่องราคาไม่ได้บอกในไลฟ์สดนะคะสามารถสอบถามทาง inbox ได้เลยนะคะ
ตัวนี้
หรือดูหน้าเพจอีกทีก็ได้นะจ๊ะราคามีบอกไว้ทุกคันเลยจ้ะ
เริ่มน้อย78 82
ใครชอบรุ่นไหนนะคะตัวไหนนะคะมาชมได้ที่ในเต็นท์ได้เลยนะคะหรือ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ช่วงนี้รถที่เต็นท์แน่นมากจ้ะแน่นทั้งรถเก๋งและทั้งรถกระบะทั้งสาขา1และสาขา2นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดงานนะคะสะดวกมาที่เต็นท์ NK มหาชัย1อยู่ถนนเอกชัยนะจ๊ะ สาขา2อยู่ถนนท่าจีนจ้ะ
ถนนพระราม2ค่ะฝั่งท่าจีน
ถนนพระราม2ฝั่งท่าจีนจ้ะ เขาบอกว่าวันนี้เซลล์เรียบร้อยกันจัง
เรื่องราคานะคะเรามีส่วนลดให้อีกนะคะสามารถต่อรองราคาหน้างานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะลองดูราคา กันก่อนได้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะใน inbox ก็สอบถามได้นะคะ ตอนนี้ทำเรื่องฟรีดาวได้เหมือนกันนะคะผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่จ้า
ภายในชมไปยังภายในชมไปแล้ว
ภายในชมไปแล้วสีครีม
สีครีม
สีเบจเหรอ
สี แล้วแต่อยากเรียก
แต่คือมันคือบอ
ครีมครีมเลย
<laughs> ครีม
กว่าสีมันสะอาดมากจ้ะคือตัดกับภายในมันดูแบบดูดีมากอะ
สีสะอาดสะอ้าน
ดูภายนอกยิ่งสวยมากด้วย สีขาวตัดแม็ก สีน้ำตาลทอง เราให้ดูภายในก่อนรถจริงกับรถไลฟ์สดนะคะรถจริงอาจจะสวยกว่าในไลฟ์สด
อ่ะไป นะคะ
เราจะไปดูห้องเครื่องยังเอ่ย
ห้องเครื่องดูไปแล้วนะคะ
โอเค
ตัวนี้เป็น ISUZU ปี 2017 เครื่อง 1.9 นะคะที่สำคัญเป็นตัว L ตัวรองท็อปนะคะราคา 400,000 ปลายๆเท่านั้น นะคะ ลิ้นเริ่มพันแล้ว รถอยู่สาขา1นะคะหรือจะมาที่สาขา2ก็ได้สาขา1อยู่ถนนเอกชัยนะคะสาขา2อยู่หน้านิคมสมุทรสาครนะคะใครสะดวกสาขาไหนเข้ามาชมได้ทั้ง2สาขานะคะ
ถ้าไปดูรถสาขา2แล้วไม่เจอ ก็มาสาขา1จ้ะเพราะบางทีรถก็จะอยู่ ทั้งสองฝั่ง เรื่องเราจะมาบอกกันเรื่องเอกสารแล้วก็การยอดจัดไฟแนนซ์นะคะยอดจัดไฟแนนซ์ในแต่ละธนาคารในแต่ละลูกค้าจะไม่เหมือนกันต้องดูที่เครดิตอันดับแรกของลูกค้าเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนอาชีพไหนที่สามารถออกได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกอาชีพแต่สมุทรสาครเราอาจจะติดเรื่อง อาชีพแม่ค้า
ค้าขาย
แต่ก็ยังได้อยู่แต่ก็ยังได้อยู่เรื่องอาชีพแม่ค้าแม่ขายยังซื้อได้
แต่ก็ยังได้อยู่จ้ะ ยังพอได้อยู่ ถ้าคนแม่ค้าที่มีเครดิตหรืออะไรเงี้ยค่ะสามารถเข้ามาสอบถามได้จ้ะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็เดี๋ยวเราแนะนำให้เพิ่มเติมเนาะแล้วก็ ฟรีดาวน์ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้
ทำได้ค่ะ
แต่ขอดูเอกสารลูกค้าก่อน ขอดูเอกสารลูกค้าก่อนนะคะเพราะรถแต่ละรุ่นยอดจัดแต่ละคันเราจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวบอกว่าเผื่อลูกค้าท่านใดบอกว่าอ้าวทำไมวันนั้นบอกฟรีดาวน์ได้นะคะยิ่งลูกค้ามีประวัติดีประวัติเครดิตทำงานชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถกู้กับธนาคารได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสิทธิของลูกค้าที่มีเครดิตก็คือ คุณสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้นะจ๊ะดอกเบี้ยจะถูกกว่าปกติ
ใช่ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทแล้วไม่มีเครดิต ถามว่าทำเรื่องออกรถฟรีดาวน์ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน
เข้ามาคุยก่อนยังไม่ต้องกังวลเรื่องเงินดาวน์เข้ามาคุยกันได้นะจ๊ะตอนนี้โปรโมชั่นของ NK มี ส่วนลด
ขับฟร
ขับฟรีครึ่งีปี
ใช่ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์
แถมมอไซค์ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เลือกเอานะจ๊ะอยากได้ไหนก็มาคุยรายละเอียดกันได้จ้ะ วันนี้ NK ก็มีกระบะ4คันถามว่ามีรถเก๋งไหมก็มีเหมือนกันอยู่ฝั่งโน้น เต็มลานเลยจ้ะใครอยากได้รถเก๋งมานะจ๊ะเต็มลานเลยจ้ะ ดูไปก่อนนะจ๊ะเต็มลานมาก พรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเปิดนะจ๊ะจะตรุษจีนจะอะไรก็แล้วแต่ร้านเปิดหมดไม่มีวันหยุดนะจ๊ะเข้ามาได้ปิด
เปิดปกติค่ะ
กี่ทุ่ม ปิด 18.30 น.ไหม
<laughs> ปิด
เปิด9 โมงปิด6 โมงครึ่งเข้ามาได้เลย
ปิด 6:30 นนะคะเดี๋ยวไม่ใช่บอกว่าปิดกี่ทุ่มอ้าววันนั้นบอกปิดกี่ทุ่มตาย
ใช่ค่ะ
มาได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะยังไม่สะดวกมาทักแชทแอดมินเพจเลยจ้ะหรือทักแชทพวกพี่ๆน้องๆเซลล์ก็ได้นะคะยินดีตอบจ้า อ่ะแอนตอบแอนพูดมั่ง แอนไม่พูดเลยพี่บีก็เหนื่อยวันนี้พี่กุ้งเป็นมือกล้องนะจ๊ะจะได้ยินเสียงปะปลายก็วันนี้นะคะพี่กุ้งบี
แอนค่ะ
แล้วก็แอนนะคะฝากรถ4คันของตระกูลISUZUไว้ด้วยเนาะแต่ถ้าชอบรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ISUZUก็ทักมาได้ค่ะมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อมีทุกราคาตั้งแต่แสนต้น
ใช่ค่ะ
ยัน 4-5 แสนแหละเอา
500,000 มีหมดใช่ค่ะ
ง่ายๆมีหมดหรือถ้ามันไม่มีในร้านก็อยากได้รุ่นไหนบอกได้เดี๋ยวหาให้นะคะรถดีรถสวยแน่นอนค่ะวันนี้ NK มหาชัยสาขา1ถนนเอกชัยและสาขา2อ
อยู่หน้านิคมสมุทรสาครค่ะใช
ยู่หน้านิคมสมุทรสาครนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราไว้ด้วยเราจะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีไลฟ์สด
่
ของรถเก๋งกับรถกระบะอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะอาทิตย์หนึ่งก็จะไลฟ์อยู่ประมาณ 3-4 วันแล้วแต่
แล้ว
เราจะแต่รถอัปเดตใหม่ๆเรามีตลอดเราจะอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมเรื่อยๆตามหน้าเพจนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จบไลฟ์แค่นี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะมีอะไรสอบถามได้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ